上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Rise ที่โหนสลิงผ่านทางมาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิม และสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาสรุปนะจากวิดีโอตัวอย่างล่าสุดจาก Capcom เมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ค่อนข้างถูกใจแฟนๆอยู่พอสมควรนะครับถ้าทางเพื่อนชอบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Monster Hunter นะครับ Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะ และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอสักสิบไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์ให้ทุกครั้งด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับเนื้อหาต่อจากนี้นะครับ ผมก็คงไม่ได้มาแปลหรือว่าดูคลิปทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นข้อมูลนะ recap ออกมาอีกทีนึงนะว่าสังเกตเจออะไรบ้างนั่นเองนะหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ monster นั่นเองนะครับสำหรับเนื้อหา monster ที่เพิ่มเข้ามาในตอนนี้นะก็มีเพิ่มเข้ามา สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวชาการูมาการ่านะครับ monster อีกตัวหนึ่งนะจากภาค สี่ นะที่เข้ามานะครับ แล้วก็มีวิแววนะอาจจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นญาติกันนั่นเองนะ ต้องรอดูต่อไปนะครับชาการูมาการ่าเนี่ยมาแล้วเป็นมอนที่เท่แล้วก็สง่างาม elegance มากเลยนะครับสำหรับตัวต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นขาประจำนะ ขาประจำแล้วล่ะคิดว่านะครับ ตั้งแต่ภาค World Iceborne มาเลยนะครับ นั่นก็คือ Furious Rajang นั่นเองนะครับสำหรับ monster ตัวนี้เราก็ <laughs> ขึ้นชื่อลือชาเรื่องชุดเท่นะครับ แล้วก็มีตัว Critical Boost มานั่นเองนะครับ ก็รอเล่นรอตีตูดลิงกันได้เลย และ monster ตัวที่ สาม นะครับ ที่โผล่เข้ามาในตัวอย่างวิดีโอของ Capcom ตัวนี้นั่นก็คือตัว Scorned Magnamalo นั่นเองนะครับ ก็เป็น Magnamalo นะเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ที่มีดาบบริเวณแขนเนี่ยยาวขึ้นนะครับ มีพลังของเพลิงนะ <laughs> เพลิงทำลายล้างนะ เพลิงวิญญาณของ Magnamalo เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ โดยท่าโจมตีเนี่ยจาก Twitter ของทาง Monster Hunter เจ พี Official นะครับ ก็มีโจมตีได้ถึง สาม ครั้งเลยนะสำหรับท่าไฟที่ออกจากหางนะครับ และครั้งที่ สาม เนี่ยก็โจมตีกวาดเป็นพื้นที่กว้างเลยนะ เหมือนยิงเลเซอร์เลยนะครับ ก็อันตรายพอสมควรเลย และ monster ตัวที่ สี่ นะครับ ที่จะบินตามเข้ามาใน Monster Hunter Rise Sunbreak ที่เมืองเอลกาโดนี้ก็จะเป็นตัว Seething Baseki นั่นเองนะครับ Seething Baseki เนี่ยก็เป็น monster ที่ปรากฏตัวครั้งแรกนะใน Monster Hunter World Iceborne นะครับ ก็เป็นมอนที่ว่าไงเป็นเป็นตัวเผือกประจำซอยแล้วกัน <laughs> ก็ก็มาสร้างสีสันให้เรานะครับ แล้วก็ชุดของเขาเนี่ยก็เป็นชุดที่ค่อนข้างเสริมพลังนะให้กับสาย chargeblade แล้วก็สาย sticky ได้พอสมควรเลยนะครับ ก็รอเล่น รอล่ากันได้เลยครับผม และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่อีก สอง ส่วนนะ ส่วนแรกนะนั่นก็คือส่วนของเนื้อหาเนื้อเรื่องในเกมนะ ที่สังเกต cutscene ได้อย่างแรกก็คือตัว cutscene ที่รอนดีนะตะโกนออกมาว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มีมือนะของ monster ประหลาดขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ อันนี้ก็คาดการณ์กันว่าคงจะเป็น monster บอสใหญ่ ในภาค Sunbreak นี้เองนะครับ ก็ต้องรอดูตัวเกมเต็มอีกทีนึงนะครับว่าหน้าตาก็จะเป็นยังไงนะนะครับ และส่วนเนื้อหาต่อมานะครับก็เป็นในส่วน cutscene นะครับบริเวณเรือนะที่แล่นไปตามมหาสมุทรนะครับ แล้วก็โดยหัวหน้าเมืองเนี่ยก็ตะโกนว่ายิงนะครับ แล้วก็มีดากอนเนเตอร์พุ่งออกไปข้างหน้านะซึ่งฉากนี้นะครับใน Monster Hunter World เนี่ยเราก็ Leader Phil นะก็เป็นคนสั่งเหมือนกันนะครับ ให้ยิงตัว Solar Magdaros นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์ได้ว่านะครับอาจจะมีนะการต่อสู้กับ monster ขนาดยักษ์นะครับ คือเป็น monster ที่มีฉากสู้พิเศษเฉพาะนะครับ ให้เราได้เล่นกันนะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ในส่วนของธีมเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับ ก็ออกแนวเป็นผู้กล้านะกอบกู้เมืองนะครับ เพราะว่าเมืองนะครับกำลังจะโดนความมืดกลืนกินนะครับ ซึ่งความมืดเนี่ยก็มาจากสิ่งที่เรียกว่า Wandering Flame นะครับนั่นคือเปลวเพลิงผลาญพเนจร <laughs> Wandering แปลว่าพเนจรนะครับ Flame ก็เพลิงเนี่ยก็ผมก็จะแปลว่าเพลิงพเนจรแล้วกันนะครับ ซึ่งไอ้เพลิงตัวนี้เนี่ยก็จะไปเข้าไปใน monster สัตว์อสูรทุกตัวนะครับทำให้มีความสามารถมากขึ้น แล้วก็เป็นต้นเหตุนะทำให้เมืองนี้เข้าสู่ยุคมืด ยุคอันตรายนั่นเองทำให้เขาต้องมาเชิญเราไง เราเก่งไง ต้องมาเชิญเราจากหมู่บ้านคามูระนะครับ ให้ไปช่วยเหลือเอลกาโดใน Sunbreak นี้นะครับ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ก็ออกแนวเกิดมาทั้งทีเป็นนักล่าไปซะแล้วอะไรกันนะ <laughs> เกิดมาทั้งทีก็เป็นนักล่าไปซะแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะครับ และก็ในส่วนของอีกตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของชุดแถบนะครับ ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาจาก Capcom นั่นก็คือตัวชุดเซต Black Belt นะ จาก Black Belt เดิมที่เป็นสีส้มนะก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า <laughs> ตัวตัวก็เปลี่ยนให้เป็นแบบ S นะครับ คือชุดนี้มันมีพลังเขาชูเรื่องพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ถึง สามร้อยสามสิบ เลยก็คือเน้นให้ทนทานต่อการโจมตีของ monster ระดับ high rank นั่นเองนะครับทำให้เราก็ย่นเวลาได้นั่นแหละนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ย่นเวลาได้เยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ในส่วน skill set เนี่ยยังไม่รู้ว่าชุด Black Belt S เนี่ยจะเป็น skill set แบบไหนนะครับทาง Capcom เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าตัว Black Belt S เนี่ยสามารถที่จะตกแต่งใส่ Decoration เพิ่มเติมได้นะครับ ก็ค่อยไป Setting กันเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และก็ต่อมานะครับในข้อมูลตัววิดีโอของ Black Belt S เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับของอาวุธ Defender นะที่เรา เดิมทีเนี่ยเราใช้กันถึงได้แค่ สี่ ดาวนะครับ แล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า damage มันตันนะครับ แต่ทีนี้ก็คือเขาเพิ่มลายอัปเกรดนะให้สามารถอัปเกรดได้ยาวขึ้นจนจบเกมเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีสุดๆในเกมเหมือนเดิมมาเลยนะฮะ เหมือนปอนไอบอลเลย <laughs> อาวุธ Defender นะฮะก็อัปเกรดได้ตั้งแต่ Low Rank High Rank แล้วก็จนจบเกม สามารถใช้จนจบนาวา The Goddess Thunder Serpent ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับให้เพื่อนๆที่สนใจนะเข้ามาเล่นเกมนี้หรือว่าเริ่มเล่นใหม่เนี่ย จบเกม Monster Hunter Rise ได้รวดเร็วขึ้นนะ รีบมารวมตัวกันที่ Sunbreak ละกันนะครับ และในส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมส่วนที่สามนะก็จะเป็นชุด แต่งกาย Armor Set ของนักล่านะครับ ที่ได้เห็นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างชัดๆนะก็จะเป็นชุด Guild Palace นะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็ ชุด ปูนะไดเมียวเฮอร์มิทอนครับ ที่กำลังโจมตี ท่าทางโจมตีกับตัวฟิเลียส Rajang อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็มีชุดของ ฟิเลียส Rajang นะครับ Armor Set นะของ player ที่กำลังถือค้อนโจมตีตัวกรันกอมอยู่นะครับ ที่เห็นนะเลขชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นเซอร์ไพรส์นะก็คือชุด ยูคุโมะนะ ชุดแต่งกายของนักล่าจากหมู่บ้านยูคุโมะจาก Monster Hunter Third นะ Portable พี เอส พี นั่นเองนะครับ ได้เล่นก็อาจจะพอจำได้ เป็นเนื้อหา update ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นโซนญี่ปุ่นโซนออสเตรเลียเนี่ยก็จะเล่นช่วงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มของวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่โซน ยู เอส โซนไทยใน พี ซี เนี่ยก็รอเล่นประมาณช่วงหกโมงเช้านะครับ เราก็จะเล่นกันแล้วนะครับทุกคน แกเร็ววู แกเร็ว และอีกครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Monster Hunter นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะมาทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนฟังอีกอย่างแน่นอนครับผม และเพื่อนๆอยากพูดคุยอยากสนทนาพาทีหรือติดตามข่าวสารต่างๆเพิ่มเติมก็ไปที่เพจหรือว่า Twitter ที่ขึ้นอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็อยู่ในนั้นแหละนะครับ ไม่ได้ไปไหน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ เจอกันใน Sunbreak พรุ่งนี้ครับผม